หอยเหลือง
ไม่ได้ดิ
หอยเหลืองว่ะ
ฟ้า
รู้ได้ไง หอยขาวดิ อ้าวหอยเวอร์จินเหรอ
อ่านยากมากเลยอ่ะ
อ่ะอ่านตัวหนังสือไปอ่ะ
เราจะประกาศทีมที่
ทวนทวนชื่อหอยก่อน
เอาเขียนมาแต่สีอ่ะ
ให้เขาพูด
อ๋อ ไหนขอทีมหอยสีขาวหน่อยค่ะชื่อทีมอะไรคะ เสียงดังมากเลยอ่ะ
ใครใครยัง virgin เอ้ยไม่ใช่ใครหอย virgin ยกมือ
ไม่อยากเก็บหอยอย่าอ่อย
โอ้ยน้ำด้วยเว้ย
อ่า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 ต่อไปหอยสีเหลือง ชื่ออะไรหนึ่งสองสาม
หอยเหลือง
ฉันเกลียดเสียงมากหอยเลิศอ่าและสีสุดท้าย หอยสีฟ้า
ชื่อชื่อ
หาชื่อค่ะหนึ่งสองสาม
ไม่อยากเจ็บหอยอย่าอ่อยพี่
เป็นอาการที่ไม่อยากอ่อยไปอีกหลายเดือนเลย โอเค เราจะมาประกาศผู้ชนะกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอซาวสำหรับผู้ชนะหน่อยค่ะ เอาพี่แจ๊คลืมเป่าค่ะงั้นให้โอกาสพี่แจ๊คอีกรอบหนึ่ง
ห้าสี่สามสอง
ทีมที่ชนะได้แก่ทีม หอยสีเหลืองค่ะ
อ่ะตะกี้ยังหอยขาวอยู่เลย ตะกี้ยังหอยขาวอยู่เลย
อ่ะหอยสีเหลืองมาแล้วมากัน
ตอนนั้นอยู่ในหอยเหลืองอ่ะเออตะกี้มันบอกมันหอยเหลืองอยู่เลย
ไหนก็ขอดูว่าสีเหลืองจริงหรือเปล่า กลัวจะเป็นสีแทนจังเลย
ที่ข้อมือไงที่ข้อมือไงพี่จ๋าเออหอยเหลือง
ฮะอ่ะแทนที่จะเหลือง อันนี้ของ อันนี้ของรางวัลแล้วใช่ไหมคะพี่แอน
ให้ทั้งถุงเลยเหรอ
อันนี้เป็น
ทีมค่ะทั้งทีม
รางวัลค่ะ ด้วยนะคะ หอยสีเหลืองเย้ เสร็จแล้วหอยอื่นเขาไม่มีรางวัลอะไรให้เลยใช่ไหมคะ มีปะ
มีรางวัลเดียว
มีรางวัลเดียวนะคะฉะนั้นการที่ทุ่มมาทั้งวันก็หมดประโยชน์นะคะถ้าไม่ชนะ
สนุกอ่ะสนุกอ่ะ
น่าสงสารจริงๆ โอ๊ย วันนี้ก็เป็นอีเวนต์เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นภารกิจเกมล่าหอยที่ สนุกมากใช่ไหมคะ สนุกไหม หลายคนก็ได้ประสบการณ์มากมายรวมทั้งได้หอยกลับบ้านเต็มไม้เต็มมือกันไป
หอยที่เหลือจะให้น้ำทั้งหมด
อุ้ยเออใช่ ขอหอยหน่อยค่ะ
หอยลายฟ้า
เพราะว่าหอยทั้งหมดจะเป็นของหนูในวันนี้ คืนนี้หนูจะไปเอา ก็ตอนนี้มันจะวุ่นวายเดี๋ยวพอเลิกเดี๋ยวค่อยไปเอา
นี่ไงเทถุง
หอยของหนูคืน เอาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอเอาตอนนี้เลยนะเอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไปเลยหอย
บินไปแบบหยิบหอยเนี่ย
ทำหน้าฟินมากอ่ะ
เราจะเอาไปทำไมเนี่ย เอาไปเป็นที่ระลึกว่าเป็นเป็น
เป็นทริปหอย
ที่มอบให้กับหนู
หอยของทุกคนที่
หอยของทุกคนจริงจริง หอยหอยเรา อ่ะ
หอยพวกเรา
ห
หอยของพวกเราให้น้ำแล้ว
งั้นพวกเราก็ไม่มีหอยแล้วดิ
หอยเอา น้ำมาหอยพวกเราไปคนเลย
และในวินาทีต่อไปขอเชิญผู้เข้าประกวดทั้งหมดสู่หน้าเวทีค่ะ ให้ครูพัฒน์
มีสองที
เอ่อหรือว่าเราจะโชว์ตัวกันเป็นกรณีกรณีไป
ครูพัฒน์กระดึ๊บไปเลยครูพัฒน์กระดึ๊บไปเลย
อ่ะออกมาเลยค่ะทุกคน
ไม่ได้ต้องต้องอุ้มไปต้องอุ้มครูพัฒน์ต้องอุ้ม ครูพัฒน์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเทคโน